ท่านมหาคือใครครับ
อ๋อ เอ่อคนนี้คือคุณชมพูนะครับ เพื่อนสมัยเรียนของผมเองครับ พอดีเจอกันที่มินิมาร์ทนะครับแล้วก็แล้วก็พอดีเขามีเรื่องให้ช่วยนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ่าท่านผม
แล้วก็เอ่อเชิญคุณชมพูนั่งก่อนเลยครับ
อ่าโอเคเดี๋ยว แต่ถ้ามาหานั่งข้างใน
พี่ชมพูนั่งหัวโต๊ะครับ แล้วเราเปิดแก๊งนั่งนี้
โอเค
อ่าเดี๋ยวเขานั่งฝั่งนั้นเลย ใจหัวโตเลยครับผม
ตรงนี้ได้ครับ
แล้วก็ spoil ต่อไหม
ครับ
spoil เรื่องเข้าไป
หน่อยอ่า
อ่า ครับปึ๊บอ่าทุกคนมานั่งที่โต๊ะประชุมเสร็จปึ๊บท่านมหาขึ้นต่อได้เลยครับ
อ่ะเห็นว่าซีเพื่อน มาหาวันนี้มีเรื่องอะไร
คืออยากจะให้มีเรื่องช่วยเหลือหน่อยครับเพื่อน เห็นว่าเพื่อนเปิดบริษัททำทุกอย่าง
ใช่
ก็เลยอยากจะให้เพื่อนช่วยเป็นนักร้องให้หน่อยสักอย่าง
ทุกคน
หา
ฮะ
หา
เป็นนักร้อง
หาพร้อมกันหนึ่งสองสามหา เป็นนักร้อง
ใช่ ก็อยากให้มาหาเนี่ยเออเป็นนักร้องให้หน่อยครับ พอดีเพื่อน คือผมมาแต่งเพลงเอาไว้เพลงหนึ่งแต่ยังไม่รู้ว่าจะให้ใครร้องดีไงพอดีมาเจอท่านมาหาก็นึกถึงเลยว่า เออถึงถึงเพื่อนรักคนแรกเลยว่า อยากให้มาช่วยกันเป็นนักร้อง
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุยคุยกับคุณชมพูเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ บริษัทผมคือรับทำทุกอย่างนะจริงแต่ว่าไม่ได้รับเป็นนักร้องนะเพื่อน
อ้าวถ้ารับทำทุกอย่างมันก็ต้องเป็นนักร้องได้ด้วยสิครับอืมอย่างนี้
อ่าแล้วก็มาเจอ
ไม่เป็นไรครับผมไม่
ดี
มันดีเลยท่านมาหา
นั่นสิท่านมหา
ดีเลยมา
อืมดีเลยท่านมหา ท่านมหาเป็นนักร้อง เจ๊จะได้เป็นแดนเซอร์
เข้ามา spoil
ไหนอ่ะแม่แม่ท่านมาหาเจ๊ถามท่านมาหายัง
ใจเย็นก่อนนะครับทุกคน
ใจเย็นก่อนทุกเอ่อใจเย็นก่อนนะทุกเอ่อใจเย็นกันกันก่อนทุกคน
โอ้
ใจเย็นกันก่อนทุกคน
ไม่ต้องใจเย็นแล้วเพื่อน
อืม
เถอะนะอุตส่าห์มาขอถึงขนาดนี้แล้วนะช่วยเพื่อนหน่อยนะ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 
คิดสักนิดหนึ่ง
นะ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 
โอ้อ้อนอ้อนขนาดนี้โอเคโอเคได้ได้ก็ได้ เลิกทำสายตาอย่างนั้นก็แล้วกัน สยอง
ถือว่าตกลงแล้วนะถือว่าตกลงแล้วอ่าห้ามกลับคำ
โอเคอ่าจ้าไม่กลับคำละแล้วไหนตัวซัมตรีที่จะให้ผมร้องล่ะ
ยังไม่เสร็จเลยดิคือแต่งแล้วแต่ยังไม่เสร็จ
อ่า
เดี๋ยวรอให้เสร็จก่อนแล้วจะรีบออกมาให้เลยไง ถ้าอย่างนั้นงั้นเดี๋ยวผมรีบไปแต่งต่อ
โอเคโอเค
นะ แล้วเดี๋ยวเสร็จปุ๊บรีบเอามาให้เลย
โอ้โหดี
อ่าโอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีค่ะ
ตรงนี้ไหมครับ
ตรงนี้เลย
พี่พี่เบลครับเอาตรงนี้ก่อนไหม
ปอย
เฮ้ย อย่างนี้ท่านมหาก็ได้เป็นคนดังแล้วสิคะ
โอ้ยอย่างนั้นพวกเราต้องเซลฟี่กับท่านมหาก่อน เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้เซลฟี่
เออ
เออ
เอ๊ะก่อนไม่มีโอกาสได้เซลฟี่อีกอีกคือ
ก่อนที่ไม่ได้
อ๋อ
มีโอกาสได้เซลฟี่อีก
เอ๊ะก่อนที่เอ่อก่อนไม่มีโอกาสได้เซลฟี่อีกอีกนี่คือยังไงนะ ผมยังไม่ตายสักหน่อยนะน้องอุ๊บอะไรนะเจอุ๊บ
อืม
ผมยังไม่ตายสักหน่อยนะเจอุ๊บ
อ่ะไอ้ไปอย่างเงี้ยใช่อุ้ยเดี๋ยวถ้ามาหาจะได้เป็นนักร้องคนดังแล้วพี่อูเข้าเลยอย่างเงี้ยพวกเราต้องเซลฟี่ก่อนที่จะไม่มีโอกาสแล้วล่ะเอ้ยอ่ะเอ่อ
ก่อน
ก่อนที่
ไม่มีโอกาสเซลฟี่
งั้นเดี๋ยวเราต้องเซลฟี่กับมหาหน่อยแล้วล่ะก่อนที่จะไม่มีโอกาส
งั้นเราต้องเซลฟี่กับท่านหาหน่อยนะก่อนที่จะไม่มีโอกาส
เอ๊ะก่อนไม่มีโอกาสเซลฟี่อีกเนี่ย คือยังไงอะผมยังไม่ตายสักหน่อยเจ๊
ไม่ไม่เจ๊อืมเจ๊ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเจ๊หมายความว่า ถ้าท่านหาดังแล้วว่าโอกาสที่จะได้ถ่ายรูปกับพวกเจ๊คงยาก เพราะว่าคงจะมีแฟนคลับล้อมตึม
อ๋อแล้วไป
แล้วก็จะอุบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ถ่ายเซลฟี่
โทรศัพท์อยู่ไหนวะโทรศัพท์ใคร
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะอย่าจบ
อ่ะโทรศัพท์ของผมได้ครับอ่ะเจ๊อุ๊บ
แค่นี้ จบแค่นี้นะพี่
ครับ
นะ
อ่าเจ๊อุ๊บหาหยิบอาหารไปถ่ายเซลฟี่มาหาปึ๊บ
ลองวนอีกรอบก็ได้
เร็ว
อ่าโอเค ขอทวนอีกรอบหนึ่งครับผมอ่าพี่ชมพูเดี๋ยวเอ่ออ่ะมันจะต้องเข้าตั้งแต่ทุกคน
สี่นาทีค่ะ
ใช่ไหมฮะ
สี่
แล้วก็พี่ชมพูกับท่านมหาเดินเข้าใช่ไหมครับ
สุดยอดเลยคนนี้ดังมากตั้งแต่ฉันเป็นเด็กๆ โอเค เอาไปก่อนชมพูฟรุตตี้โอเค
โอเค